รอแป๊บนึงนะผมนะรอแป๊บนึง ขอไปเปิดกล้องก่อนรอแป๊บนึงนะผมนะรอแป๊บนึง ขอไปเปิดกล้องก่อน มันก็ได้แล้วว่ะ live เปิดแล้วอะ ไปแก้ไขตรงไหนได้บ้างอะ มัน live อะไรวะ live หาเกมเล่นอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ live นี้ ไม่ใช่ live นี้ไอ้เหี้ย live คนละ live ไอ้สัตว์ stream ไหม เดี๋ยว หาเกมเล่น มันไม่ใช่อย่างนี้มันต้องเป็น พีโวมันหายพลาดอะ ไปเซตดิ เซตคีย์ก่อน